ก็สวัสดีครับ พบกับ FERN FLYWIDE เช่นเคยนะฮะ หลังจากช่วงนี้ปิดฤดูกาลฟุตบอลสโมสรกันไปนะฮะ ก็คงจะเงียบเหงากันไป ไม่มีฟุตบอลจะดู ช่วงนี้ก็จะเป็นถึงคิวฟุตบอลทีมชาติ ซึ่งตอนนี้ก็คงช่วงกระแสฟุตบอลซีเกมก็คงจะปิด ปิดฟุตบอลทีมชาติหลายๆฟุตบอลทีมชาติไป ก็มีฟุตบอลรายการสำคัญนะฮะ คือใครบางคนอาจจะไม่รู้เนี่ย ผมจะบอกให้ฟังนะฮะ ก็ช่วงนี้จะเป็นฟุตบอลโคปาอเมริกาใต้นะฮะ ที่จัดขึ้นที่ประเทศชิลี ก็จัดสี่ปีครั้งเหมือนกัน ก็ครั้งที่ผ่านมาช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ก็อุรุกวัยได้แชมป์ ก็ครั้งนี้ก็ ผมก็จะมาเล่นทีมชาติบราซิลแล้วกันนะฮะ เจอกับเปรูซึ่งจะเตะ เช้าวันจันทร์วันพรุ่งนี้ ตามเวลาบ้านเราก็ตีสี่ครึ่งก็ขอ จัดคู่นี้หน่อยละกัน ผมขอเล่นบราซิลละกัน คือชื่นชอบทีมชาตินี้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว เชียร์มาตั้งแต่เด็ก ก็หลายคนก็อาจจะสงสัยนะฮะว่าฟุตบอลอเมริกาใต้นี่โคปาอเมริกาใต้มีซูเปอร์สตาร์ใครบ้าง โอ้โห ต้องบอกว่าเยอะแยะเลยนะฮะ ตั้งแต่ที่ผมเล่นบราซิลก็จะมีเนย์ม่าร์ อ่ะอาร์เจนตินาก็เมสซี่ อาเกโลกุน โคลัมเบียก็ลาดาเมลฟาลเกากาเซีย เจมส์โรดริเกซ โอ้โห เห็นไหม ชิลีก็มีอเล็กซิสซานเชส อาตูล่าวีดาล โอ้ ทัวร์นาเมนต์นี้ฮะ ซูเปอร์สตาร์ของโลกค่าตัวมโหฬารเนี่ยอยู่ในฟุตบอลโคปาอเมริกาใต้หมดเลย ก็จะขอไปจัดแผนก่อนนะครับ ก็บราซิลนะฮะ หลังจากที่ล้มเหลวจากฟุตบอลโลกก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมก็คือหลุยส์ฟิลิเป้สโคลารีก็ลาออกไปแล้วก็เป็นคนเก่านะฮะ คาร์ลอสดุงกาที่เคยคุมฟุตบอลโลก เมื่อครั้งปี สองพันสิบ แล้วก็ตกม้าตายแพ้ฮอลแลนด์ไป ก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลายตัวเหมือนกัน ดูก่อนดิ มีใคร น่าลงบ้าง ดิเอโก้ อัลเวส นี่จริงๆที่ผมไปดูรายชื่อไม่น่าจะมา ฟุตบอลโคปาอเมริกาใต้นะ อันนี้สงสัยไม่ได้อัปเดตทีมชาติมาก ก็อย่าถือสาแล้วกันนะฮะ ก็ คนนี้นะฮะที่มีข่าวกับแมนยูฮะ โรเบโต ฟิมิโนฮะ ดูพลังฮะ เคยดูฟอร์มไหมคนนี้ฟอร์มดีมากกับออฟเฟนไฮม์ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกจนถึงหน้าต่ำ พอดุงก้า มาคุมทีมชาติก็เอาฟิมิโนมาเล่นเป็นหน้าเป้าคู่กับ เนย์ม่าร์นี่จุดแข็งฮะเลี้ยงบอลเก่งมากมีความคล่องตัว เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มอีก ฟรีคิกมีไหม ฟรีคิกไม่เท่าไหร่ ก็มีเห็นไหมมีคูตินโญ่นะฮะของลิเวอร์พูลนะฮะก็ติดเหมือนกัน ฟอร์มดีมาก ดักลาสคอสตา จากชัคเตอร์โดเนตก็มีข่าวกับเชลซี ใครครับ เดี๋ยวมีใครอีก นึกก่อนหลุยส์กุสตาโวนี่ก็ฟอร์มดีกับ โวฟบวกฮะ แล้วก็แฟร์นันดินโญ่ นี่ก็มี ฟิลิปเป้ลุย คนนี้ฟอร์มไม่ดีกับเชลซี มีข่าวว่าอาจจะกลับไปทีมเก่าก็คือทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดอ๋อ คนนี้ฮะว่าที่แบ็คคนใหม่ของเรอัลมาดริดฮะ ดานิโลจากปอร์โต วิ่งวิ่งเร็วเหมือนกัน เติมเกมลุกดี ส่วนคู่กองหลังนี่จริงๆเทียโก้ซินวาน่าจะบาดเจ็บนะฮะ บาดเจ็บจากในต้นสังกัดอาจจะ คงไม่น่าจะได้ลง เดี๋ยวขอเป็นเจ้ามิรันดาละกัน จริงๆนายประตูมันต้องมีตัวนั้นเด็ดเจฟเฟอร์สันของ โบทาโฟโกเสร็จไม่ ในฟีฟ่าไม่ได้อัปเดต อันนี้น่าจะอัปเดตจากสัปดาห์ตอนอุ่นเครื่อง ขอไปดูบราซิเลียนแมนหน่อยนะคะว่าแผนมันเล่นแบบไหน โอ้ สี่สี่สอง แบบบราซิลแท้ นี่เน้นเน้นเจาะตรงกลาง ดูฟุตบอลนะฮะ โอ้บราซิลนะฮะ เป็นฟุตบอลที่เล่นรวดเร็วฮะ ความสามารถเฉพาะตัวลีลาเร้าใจ เนย์ม่าร์ในทีมชาติบราซิลนี่อาจจะไม่ค่อย อ๋อพูดผิด เนย์ม่าร์ตอนอยู่บาร์เซโลนานี่อาจจะเป็นรองเมสซี่ และทันทีที่ใส่เสื้อสีเหลืองเมื่อไหร่นะฮะ ก็จะมี skill พิเศษ ยิงแม่นมาก จ่ายบอลแม่นมาก คือ playmaker จริงๆนะฮะ โอเค พอเข้าใจละ วันนี้ผมคงต้องฝากผีฝากไข้กับเนย์ม่าร์ฮะ ขอ one man show แล้วกันฮะ หลังจากไปเล่นหลายๆทีมมาไม่ค่อยมีตัวเก่ง ขอ เนย์ม่าร์แมนหน่อย เลี้ยงผิวๆ ความยากก็ legendary ฮะ เอาให้สมใจอยากไปเลย เจอกับเปรู เปรูชุดนี้ถ้าจะมีนักเตะที่ พอจะมีชื่อเสียงก็จะมีเจฟเฟอร์สันฟาฟาน playmaker จากชาลเก้ศูนย์สี่ แล้วก็กองหน้าอย่างคาดิโอพิซาโลที่เป็นกองหน้าของไบเยิร์นมิวนิก อ่า แล้วก็มี
Welcome to E A Sports live coverage of this international friendly.
ฮวนวา กาสที่เป็นปีกของ ฟิออเรนติน่า
Today, it's Peru against Brazil.
ก็ดูชื่อชั้น แล้ว โอ้โห
The game, of course, under the floodlights this evening.
ก็ ต้องบอกว่าผม เป็นต่อแน่นอนนะ ฮะ
So let's go straight to the ground.
โอ้ถ้าบังคับ
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
แพ้เปรู นี่โอ้โห โคตรอายเลย
It's always worth
ดูบรรยากาศ ฮะ
looking at these international matches.
Yeah, and it, it will be interesting seeing how the players react, because one or two new to the
แต่เตะดึก มากกับฟุตบอลโค ปาอเมริกาใต้ ตรงกับบ้านเราอย่า เรียกว่าดึกเลยเนาะเช้า
international scene, so nerves might play a part.
ตรู่เลย
Uh, you either settle quickly for your country or it takes a bit of time. We'll see what's the case here.
เดี๋ยวดูก่อนเปรูเล่นแผนอะไร โอ้มีคาริโลด้วยปีกเทพของสปอร์ติ้งลิสบอนอ๋อเปาโลเกเรโลก็มีอันนี้อยู่ในลีกบราซิล เล่น สี่สามสาม โอเคฮะลุยเลยครับ
And here's the
ฟาร์นันดิน โญ่ฮะ
first touch of the game, and with Brazil playing, this should be a great game.
ดานิ โร่ฮะดานิอันเวสไปไหนสงสัยคาร์ลอสดุงก้าคงจะ
Luis Gustavo.
เลือกเจเนเรชันใหม่ก็คงอาจจะให้โอกาสพวก
Felipe Luis.
ที่ไม่มีโอกาสได้ติดทีมชาติแล้วก็อาจจะ คนนี้นะฮะฟอร์มไม่ค่อยดี
Gone out to the wingman. In with a chance.
โอ้โหยิง เลยฮะแม่งฟอร์มไม่ดีกับเชลซีนะฮะ
He's kept it out.
แต่ในทีมชาติบราซิลเขาก็ยังเป็นตัวหลัก
No doubt that's a corner.
แม่ลูกนี้ผมทักทายฮะเนย์ม่าร์แม่ ไม่เข้า ได้เตะมุมฮะเนย์ม่าร์นี้จะเตะมุมบ่อยมาก ทำทุกอย่างเหมือนเมสซี่เลย โอ้ชิบหายฮะ
Jefferson Farfan.
ฟาฟาน นี่จะหลวดต้องระวังมันหน่อยฮึบ โอ้โหแม่งโอ
That's a decent challenge by the opponent.
เคตอกส้นก่อน เปลี่ยนข้างโอเค
Felipe Luis. Well, that's gone back to him.
เจาะยังไงดีอ่ะเนย์ม่าร์ดีกว่า
Neymar. Well, he's passed his man here easily.
โอ้โห ตีน แม
Had to reach for it, slid into the tackle.
่ อุตส่าห์ หลอก แล้วเกือบได้แล้ว
Lobaton.
โหต้องระวังฮะ
That's a
ใครวะ
free kick awarded in the end,
เปาโลโอ้คาร์ลอสซันเชสเหรอไม่ รู้จักคนนี้
despite the referee trying to play the advantage.
แม่เสียฟาวฮะ โอ้เปรู
Lobaton. The Brazilian players will be relishing an opportunity here, maybe, to improve their own personal international records, get amongst the goals.
ใครวะเนี่ยเกเรโร โรบาตันโอ้คนนี้ไม่รู้จักเหมือน
Yeah,
กัน
get their, get their flair players on the ball.
โอ้โห โซนบา สอือหื
We don't need to see all the cards here from the referee, and he's keeping the cards in his pocket.
อโอเคได้ ฟาวฮะอาจารย์ขอบคุณ
Just a free kick.
ฟิลิปลุยหลุยกุตาโวนี่เป๊ปไม่เห็นค่านะฮะแต่โวบวกเห็นค่า ฟอร์มดีมากมิดฟิลด์ตัวทำลายเกม
Miranda.
เจ้ามิรันดาอาจจะฟอร์มไม่ดีจากต้นสังกัดแต่ พลังในเกมโอเคเยอะ
Well, that'll be a throw.
จริงๆควรจะไปฟุตบอลโลก สองพัน สิบสี่นะ
Judged the header to find uh,
ไม่น่าเอาดันเต้ไป
his teammate.
โอ้เฮ้ยใครเจ็บวะเฮ้ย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  อย่าเนม่านะ
Throw in now.
ดานิโลป่ะ โอเควิลเลียนได้ทุ่ม
Luis Gustavo.
โอ้โหแม่งหลอกสวยฟิมิโน่ สวย เนม่าไม่เฮ้ย
Oscar.
ออสการ์
Diaz.
แม่งขอขึงมันหน่อยชุดนี้ฮึบ มาแล้วเข้าตีเนม่าผมแล้วไปแล้วเว้ยโอ้โห
Advincula.
เนม่าบอกกูเบียดไม่ไหว แม่งดึงบีมหน่อยบีมัน
He'll get it back here.
เปรูนี้ถ้าใครจำกันได้นะฮะ
Well, they're in a good position here.
ถ้าซูเปอร์สตาร์แต่ก่อนนี้ก็จะเป็นโนเบโตโซลาโนโอ้
Jose Paulo Guerrero.
ส่วนถ้าปัจจุบันก็คงจะเป็นคลาวดิโอ ปิซาโรที่เป็นกัปตันทีมแล้วก็เป็นคนที่ ยิงประตูมากที่สุดในทีมชาติ
Oscar.
ไม่เนม่าขอหน่อย
Felipe Luis.
วางแล้วเออโอ้โห วิล เลียมบอกเนม่าวางอย่างนี้กู
Very good save and a very clean one as well. The ball didn't bounce off him.
ขอลัมโบกินี่กูไม่รู้จะทันไหมเนี่ย โอ้แม่งบอกนายประตูบอกรับสบาย เจ้าของค่าตัวกองหลังแพงฮะแต่ว่าไม่ค่อยจะคุ้มค่าสักเท่าไหร่ฮะ ดาวิดลุย
Roberto Firmino.
สวย ไม่ไม่ใช่แล้ว
In comes the challenge. Here's the chance.
โอ้ย เนม่า
That's a great finish for the first goal of the day.
จ่ายบอล ให้วิลเลียน เด้ ยิงนำไปเรียบร้อยนะฮะบราซิเลียนแมนฮะ หนึ่งศูนย์ เจ้าของผม อัฟโร
Well, you can't finish that more precisely than that.
ฮะ นี่ผม กดจ่ายบอล พลาดนะ
No, no stopping that one the way he struck it.
<laughs> ดวงดี
Well, let's take another look at the goal.
บอกแล้วนะฮะเนม่าในบาในบาร์เซโลนาอาจจะเป็นเบเมสซี่ฮะแต่เนม่าที่อยู่ในเสื้อสีเหลืองทีมชาติบราซิลนะฮะซุปสตาร์นะฮะ
Brazil then with the lead.
โคตรเมพฮะผมนำไปแล้ว
Lobaton.
เดี๋ยวผมจะอุดบ้าง
Carlos Augusto Zambrano.
อันนี้กองหลังใน
Guerrero.
ในบุ นเดสลีกานี่ซัมบรา
It's where you want to try and get control in midfield, and they've got the ball.
โน โอ้โหแม่งชิบหายแล้ว ต้องดูนะฮะว่าบราซิลของคาร์ลอส ดุงกานี่จะกลับมายิ่งใหญ่ ได้หรือเปล่าเพราะในสมัยที่เขาเป็นผู้เล่นคาร์ลอส ดุงกานี่เป็นกัปตันที่ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะเคยได้แชมป์โลกกับทีมชาติบราซิล
Oscar. Neymar!
เรียบร้อยฮะโอ้โห
Decent effort,
เฮ้ยไม่เข้า
just, just off target.
Yeah, unlucky because uh, he got some power behind the ball, just not the direction.
แม่งไม่ใช่ หลุดอย่างนี้ ง่ายๆนะเว้ย แต่ในนามผู้จัดการทีมชาติก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะฮะคาร์ลอส ดุงกาว่าจะพาบราซิลไปถึงฝันหรือเปล่า เมื่อคืนก็มีเหมือนกันนะฮะฟุตบอลโคปาอเมริกาใต้
Felipe Luis.
ซึ่งเป็นทีมเต็งหนึ่งอย่างอาร์เจนตินาก็ต้องบอกว่า
Neymar.
ล็อกถล่มฮะเสมอ เสมอกับปารากวัย
It's a quick break.
ยิงเลย
Got to be. They've still got an opportunity here after the goalkeeper parried it.
ไม่ เนม่าบอก กูไม่ส่งแล้ว น่าสนใจเหมือนกัน
Well, everyone knows he's the playmaker, so
ว่า คืนนี้จะเป็นยัง
if you're given the ball by him, you've got to give it back to him, and that's what they've done.
ไง ขอเลี้ยงหน่อย พอเป็นเนม่านี่ขอแบบวันแมนหน่อย
Roberto Firmino.
เสร็จ โอ้โห
The interception,
เอ ไอ
just in time.
คงบอกว่าหลอกควายดีกว่าไอ้น้อง แน่จ่ายซะบอลวินนิ่งเพย์วันมา
It's a good game because Brazil aren't having it all their own way here, though they do lead.
โอเค รู้สึก ว่าผมยังได้ขึงอยู่ สวย
And one hopes from a neutral point of view it stays this way. It's intriguing to watch.
ดึงช้าบ้าง
Roberto Firmino.
โอ้โห แม่งมึง อุ๊ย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 
Right in quickly to try and win the ball back. They've got men in the middle if he can cross it.
ใคร วันเนี้ยออสการ์ เนม่าไป
Neymar.
โอ้โห แม่เอ้ย
Fabulous clearance.
ขอพิ้วหน่อยเนม่า โอ้โห เฮ้ย อย่านะ อย่านะ โอ้ย
In with a chance.
เฮ้ย
And yes, a goal!
ทำไมง่ายจังเฮ้ย
And they're level.
โอ้ โดนเปาโลเกเรโลเลย แม่ โอ้ผม
Well, we're back at level pegging again at one one.
โดนควาย หลอกเลยครับลูกนี้ เสียประตูง่ายไป
David Luiz.
บราซิลของผม หนึ่งหนึ่งซะละ
Oscar.
โอ้โห โคตรแข็งเลยเปาโลเกเรโล
Felipe Luis.
คนนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นดาวรุ่งของบาเยิร์นมิวนิกแต่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็พเนจรย้ายไปหลายทีมฮัมบูร์กบ้าง
Roberto Firmino.
แล้วก็ตอนนี้ก็ไปลีกบราซิล
Diaz attacking well here.
โอ้แม่งหลอกแล้ว
Great chance.
บอกแล้วเนม่า
Here's the chance.
โอ้โห
And that will be a corner.
ดวงไม่ดี แม่งชนเสาเซ็งเลย โอ้โหมันจะรับอะไรนักหนา
What a good piece of defensive clearance that was.
เออ
Knew exactly where he wanted to head that.
โอ้โห อาจารย์ ผมจะบุกแล้ว
So we're halfway through what has been uh, an interesting match, certainly intriguing,
โอ้ จบ ครึ่งแรกฮะแบบ
this international friendly.
ที่ เสีย หน้า
Well, that is the half-time whistle, and look at the
ทีม ทีมเต็งแชมป์โคปาอเมริกา
faces of the players that have been in the dominant side here, and they're
แม่ เสมอครับ หนึ่งหนึ่งฮะ
really frustrated that
ลูกเกมผมค่อน ข้างดีกว่า
the game is level at the break.
ชัดเจน นะฮะแต่คือจุดเล็กจุด
Well, they console themselves with the thought if they do carry on playing like this, there's,
น้อย ฮะ ที่ทำให้ ไม่นำสัก ที
there's only one winner in this match.
So we reach half-time.
โอ้โห เฮ้ย เจ้ามิรัน ดาไม่
It's nicely balanced with the score one all.
ฟิตเจ็บ
Let's take a look back at the highlights from that first half,
เจ็บเจ็บ อะไร อ่า แอง เกิลข้อ
and then we'll be straight back to your commentary team for the rest of the match.
เท้าโอ้ เจ็บ ข้อเท้าอะ เอาใครลงดี เอา เอาต๊ดอ้วนลงแล้วกัน เตียโกซินวา ดีไหม อ่า โอเค ขอเอาลงแล้วกัน แม่งเอ้ย เซ็งเลยเจ้ามิรันดาบอก นานๆจะติดทีมชาติ ทีเจ็บซะ
It is a key moment in the match, really.
แล้ว
And the manager here not
เดี๋ยวผมต้องปูผมมากกว่านี้ ละ
settling for level pegging.
เสียเหลี่ยม โดน
He's gonna try and do something to put his team into the lead.
ทีม สามดาว ครึ่งอย่างเปรูตีเสมอ กรี๊ดเลย สวย ไป วิลเลียน เร็วมาก นี่ เล่นงี้มั่งเหรอ บราซิเลียนแมน
Neymar. He committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position.
รู้สึก เทคนิคนี้จะหลอกไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> เปลี่ยนบ้างดีกว่า
Lobato. It's confidently done to dink the ball into a teammate like that.
โอ้โห จ่ายบอลดีว่ะ
Jefferson Farfan.
ชิบหายแล้ว แม่งเอ้ย เสีย เสียทุ่ม ฟาฟัน โอ้ ขยันนะ กลับมาทุ่มต่อ
Well, that wasn't very well worked, the throw. They've lost possession.
โอเค เกมจะโต้กลับละ
Diaz.
แม่งไม่ได้โต้เลย ต้องรออีก โอ้โห
Felipe Luis.
ลงไปรับมาเสร็จแล้ว ออสการ์
Oscar.
ตอกส้น เออ เยี่ยม แม่งเล่น ลูกนี้มั่ง
Catching practice for the goalkeeper.
ลูก สามัญบ้านๆ แต่ประตูบอก รับสบาย โอ้โห แม่งวางอย่างนี้เลยเหรอ ฮึบ
And that stopped that attack because
ล้ำหน้า ฮะ ใครวันนี้ เกเรโร
the flag has gone up for offside from the assistant.
ผมต้องจับตาตัวนี้
You just want your striker to, to delay that run.
สักหน่อย
He is pretty quick. He can afford to give the defender another yard.
โอ้วิลเลียนขยับแล้ว สวย
And here's some support down the middle for him.
อื้อหือ ยิงสิครับแบ็คหลุดมาอย่างนี้
Got to be. Oh, the goalkeeper saved it.
Well, on those one-on-one situations, it's difficult for both parties, but
โอ้โห
came out on top there.
Now that's a throw.
แม่งฉัดทั้งบอลฉัดทั้งคน
Goalkeeper here, Alan, in, in incredible form.
โหด มาก
Oh, no flies on this boy. What a save.
Neymar. Felipe Luis.
ไอ้ยาเล่นง่ายไป อุ้ยแม่งโดนโต้กลับแล้ว
They're looking to make the change now as quickly as possible, the home team.
ชิบหาย โอ้โห
Sanchez.
สวย โอ้แม่ง
And the opponents come in strongly.
ไอ้ยาเฮ้ย พลาดแล้ว โอ้แม่งไม่น่าเล่นเลย ห่วงบอลไม่เข้าเรื่องฮะ เฮ้ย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 ขอก่อน วางละอุ้ยแม่งโดนเพรสซิ่งแล้วว่ะ สวย นี่ ไปเลยนี่มาก
Chance for it. In with a chance.
โอ้โห
Well, there's nothing to come to separate these teams despite these chances.
ยิงให้ ดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย อุตส่าห์ชอบสวยแล้ว โอ้แม่งนาทีที่ นาทีที่หกสิบสองแล้ว บราซิเลียนแมนของผม <laughs> ยังเสมออย่างจืดชืด ขอเอาออสการ์ออก ขอเป็นเทพจากลิเวอร์พูลละกัน ฟิลิปคูตินโญ่ โอเค
Substitutions at this stage, the key moments really.
รู้สึกออสการ์ไม่ พลิ้วขอตัวพลิ้วๆหน่อย
And the manager deciding to bring this player on to try and tilt the match, which is level, in their favour. Well, we're going to have a change now,
โห แม่งเลี้ยงดีว่ะ
and the manager trying something different in the hopes of getting his team in front.
โอ้โห แม่งช่องตรงกลางเปิด เฮ้ย
Here's the chance! I don't think he was quite sure where the goal was as he took the shot on.
โอ้โหเฮ้ย โคตรเร็วเลยว่ะ อะไรวะ โอ้โห แม่งกองหลัง โคตรช้าเลย ตอนแรกนึกว่าจะถึงแล้ว
Roberto Firmino is back.
โอ้แม่ง
It's their ball again
จ่ายง่ายไปว่ะ
through good intercepting play.
โอ้โห แม่งดึง
Andre Carrillo.
ฟิมิโน่ฮะ
Roberto Firmino.
วนกลับมาใหม่ก่อน เอ๊บ โอ้โห
It will be their throw.
เสียบโคตรแม่นเลย โอ้โห ปล่อยบ้างได้ไหมครับพี่ พี่เล่นซะผมไม่พิ้วเลย อือหือ
Roberto Firmino. This is the chance. Got to be. Good stop by the goalkeeper.
โอ้ย ยาถ้าน่าจะทำให้ดีกว่านี้หน่อย ฟิมิโน่
Coming up now, a corner.
คนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ข่าวลือบอกว่าเซ็นสัญญากับแมนยูแล้ว อันนี้ไม่ชัวร์ขอ ขอดูเสื้อดีกว่านะ ถ้าโชว์กับแมนยูเมื่อไหร่ย้าย แต่ว่าแฟนแมนยูดีใจได้เลยคนนี้เก่ง เก่งมาก เล่นสั้นดีกว่า
Players arriving in the middle, hoping for the cross.
ขอเป็นเนม่าหน่อยต้องผิว
In with a chance.
ยิงสิครับ แน
They've taken the lead here.
่ หลอกมานานแล้ว เนม่าบอก ยิงเองดีกว่า
Well, the captain
บอกแล้วฮะเน
has done a great job here.
ม่าใส่เสื้อ
Real contribution from him.
สีเหลืองเมื่อไหร่แล้วเขาจะ เมฟทันทีฮะ
Yeah, when they needed somebody to pop up,
นี่ ยิงนำไปแล้ว
it's the man with the armband that did the business.
สอง หนึ่ง
In front are Brazil.
เดี๋ยวผมนำและ เดี๋ยวผมขอ
Andre Carrillo.
โชว์แบบบราซิเลียนแมนหน่อย อือหือ เฮ้ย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 
And that is a super interception.
วางดีกว่า แม่ง ไม่น่าเล่นยากเลย
They've got the ball back by that interception.
กะจะเล่นแบบสวยๆ โอ้โห ไอ้ลูกนี้เนี่ยเบื่อมาก
Trying to find Farfan.
ใครใคร ฮึบ ฟาฟาน โอ้โห แม่งมี skill อ่ะ โห โชคดีไว้
Let's take the touch from the player to go over the line.
เหลี่ยมมัน ไม่ดีโหม่ไม่ได้ ไม่เป็นไร มันเป็นปีก ไม่ต้องกลัว ชิปหายแล้วแม่ง เหี้ย
Here's the shot.
อุ้ยเกือบ
Oh, the goal that would have brought them level, but he hasn't been able to grab it.
ไม่น่าเล่นเลย ลูกนี้
I just wonder how important that's going to be at the end of today.
โอ เค จ่าย ใกล้ๆแล้ว
That was a howler.
วนใกล้จะหมด
Activity
เวลาแล้ว
on the bench for the losing team.
ต้องดึงช้าบ้างดีกว่า
A substitute getting ready to come on.
ให้อยากไล่มากใช่ไหมมาไล่เลยมา
David Luiz. Very good passes.
สวย
This team are passing the ball beautifully. He's gone for goal.
ยิงแบบคูตินโย
Well, that was the shot, not a bad effort.
โอ้ย
No, not bad, but uh, under the circumstances, for a player at this level, you would hope that he, he can work the keeper there.
ไม่ ไม่ คม แม่
We want to see that goal again, don't we?
จะขอยิงเบิ้ลหน่อย
Yeah, and I think he will tonight when he gets home.
เฮ้ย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 
Farfan.
แม่งฝ่าฝั่งนี้เหลืองชิบหาย
Andre Carrillo.
อื้อ สวย ฟิลิปลุ ย
Well, the Brazilian nation, which hangs on every kick of the ball when the national team are in action, will be sleeping easily after this one.
วางสิครับอย่างนี้ โอ้ โห ไอ้ย่า
Been a good Brazilian performance, encouraging
หลอกไม่ดี โอ้โห แม่ งวางแม่นว่ะ
for their tilt at the World Cup, where they're host nation, of course, in twenty fourteen.
โอ้ยโชค ดี
Guerrero.
สวย เถียโกซินวาฮะ มูลค่าค่าตัวแพงเหลือเกิน
He's got to pass it out to the player giving the width on this side of the field.
สวยสิ ไอ้ยา
This could have ended his game. He seems to have pulled a muscle.
โอ้ น่าจะเป็น แอล หนึ่ง สามเหลี่ยมเมื่อกี้หลุดแน่นอน
Hurtado.
แม่งมาใส่วิลเลียนฝันไปเถอะฮะ เป็นช้าหน่อย โอเค ดึง เฮ้ย ลงมาบอลหน่อยเว้ย สวย
Diaz. And a quick return pass.
นี่วนวน
Luis Gustavo.
แม่งทำไมมันแย่งดีจังวะ อืม นี่ กดโอยาวเลยฮะ ตีนอย่างเดียวฮะลูกนี้ ไม่ต้องเอาบอลลงมาเล่นแล้วเดี๋ยวโดนฉก
Well, he's got options on the bench.
โอเค มันเปลี่ยนตัวเว้ย เราก็เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนตามตามแท็กติกถ่วงเวลา เอากาซิมิโร่ละกัน ดาวรุ่งเรอัลมาดริด อ่ะ เอามาเซโร่หน่อย ลงมาเล่นตลกหน่อย อ้าว แม่งคนครบแล้ว
Of course. Andre Carrillo.
เฮ้ย อย่ามาตีเสมอนะเว้ย
Lobaton.
โอ้โห
Not much margin for error, but the player didn't make an error.
สวย
He read it very well,
ไหนมา เย
and they're still surviving at this important stage.
้ นานๆจะชนะฮะ <laughs> นะแบบ ขี้เหร่ด้วย
Well, it's full time. It's been an international friendly fixture for you, and uh, a good competitive one with just the one goal margin for victory.
นะ สองหนึ่ง โอ้ดู ฮะลูกนี้ฮะ
Yeah, I think it was always going to be a tight one.
จ่าย ตัดกลับไป
There's not much to uh, separate the two, and, and that's how it panned out.
ตรงนี้ฮะผม เสียเสียหมา ฮะ ใครเป็น Man of the Match เดี๋ยวไปดูหน่อย
Nothing like that feeling of victory. It's less so, of course, in a friendly game, but
ของทาง ฝั่ง อุ๊ยได้ห ลุยกุตา
uh, it's still better than walking <laughs> off beaten.
โว่ว่ะ เออแต่ว่ามันแย่ง
Well, winning is a nice habit to acquire, and this team have Uh, taken a step towards doing that.
บอลดีกว่าเพื่อนละ ครับก็ลุ้นกันนะฮะว่าคืนนี้บราซิลจะเป็น ยังไง
So it's full time with the final score two one.
รู้สึก ว่าใครมีกล่องท
I leave you with the full match highlights, and until next time,
รูก็ น่าจะได้ดูนะ ครับ
I've been Jeff Stelling.
ฟุตบอล โคปาอเมริกาใต้
See you soon.
สองพันสิบห้า ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะฮะ ก็ รักกันชอบกันยังไงก็อย่าลืม like and share แล้วก็ subscribe FERN FLYWIDE ด้วยนะครับ สวัสดีครับ